สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องจิ้นหลายแนวครับ วันนี้ก็เป็น วันหนึ่งอีกครั้งครับที่จะมา ลงคลิปให้ดูครับ เป็นวันเดียวกันนั่นแหละครับแต่ถ่ายคนละทีครับ เพราะนานๆจะได้มาถ่ายแบบนี้ทีครับ ส่วนมากเขาจะย้ายรถไปไกลบ้านครับ ไม่ค่อยได้ตามไปถ่ายครับ วันนี้ได้มา ขุดใกล้บ้านก็มีโอกาสมาถ่ายลงคลิปครับผม ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับสำหรับช่องจิ้นหลายแนวครับ อาจ จะยังไม่ดังนะครับ แต่ก็ชอบมาในแนวนี้ครับ และก็ชอบทุกแนวนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาถ่าย ต่อครับ จากวันก่อนๆก็มาอีกครับวันนี้ วันนี้ก็มาปุ๊บ เปลี่ยนคนขับครับนู่นอาจารย์เน็กเดินถือเสียม ก็จะมา อาจารย์ เถ้าแก่เถ้าแก่ขับเองครับผม เถ้าแก่โอ้ มาดูฝีไม้ลายมือของเถ้าแก่ รถเจ้าของเองขับ เออแบบฉลุยมากเลย ฟืดฟืดฟืดเลย มาดูการวงสวิงแบบเบาๆลงแบบ แน่ แน่นอนเด้อเถ้าแก่ เถ้าแก่เนี่ย ดึง งัดงัดเข้าหาตัวแล้วก็จก ออกครับ โอ้ยคือตะมวนเท่เนาะครับ เถ้าแก่นี่ เดี๋ยวคืนนี้ก็นอนไม่หลับเด้อเถ้าแก่นี่ฝันว่าได้ขับแมคโคร ดูอะ โอ้ ถ้าไม่มีสตังค์ออกไม่ได้เนอะแมคโครราคาเป็นล้านดูดูมาเบิ้งครับมาเบิ้งโอ้ ยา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 เมียนสเดยตุพองทมอดิง โอ้นู่ เลี้ยตุ๊บ นู่ ยา แน่นอนเลย ค่อยๆครับค่อยๆเด้อ โอ้ ค่อยๆสโลปดึงครับ โอ้ วันนี้มาทุกจังหวะนะเถ้าแก่จัดเองให้จัดโชว์เลยครับ นานๆครับจะได้มาเห็น การขับของแกอย่างนี้ ส่วนมากมีแต่ขับรถไถกับส่งน้ำมัน มาดูหน่อยนึง เนี่ย ฝีมือเด็กแค่นี้แต่เนาะ ฮอ ปิ่งเฮยนะ ดู อ๋อเต็มพอติด จัดติดตู้มาชุดมา อีกบุงกีหนึ่งไปเออ มาดูครับ อืมมาใน ลาย มาร์คทรี อ๋อดักหมดเลยดักหมดโอ้หมดเลย ไปได้ยังไปได้ยัง ยายากี่โมงดักรถนู ไปได้แล้ว มาดูขึ้นหน่อยจะไหวไหม คันม่วงโอ้แรงอยู่แล้วรถหกล้อแรงทุกคัน อืมไม่ต้องไปเติมเติมนะครับ แรงแบบกำเนิดเลยครับ ยิ่งคันหน้ายาวๆยิ่งแต่แรงครับ แรงแต่กำเนิดครับ หกล้อนี่แรงทุกคันเด้อ โมติเธออาจารย์เบิด อาจารย์เบิดอาจารย์เบิดตื่นเต้นติเธอเท่าเกบอกก็เหงื่อหมดเหงื่อจึงเหงื่อใดแบบ เท่าเกขับนี่มันจะตื่นเต้นขาสั่นอะไรสั่นเนื้อตัวสั่นไปหมด กะระยะก็ผิดพลาดไปหมดเลย เท่าเกสั่งเนาะ เองก็ผิดพองหนุ่ยลือ อ๋อ อ่ะกิกะโตรเตอ อืม อ่าก่อนจะจากกันไปก็มาชมคลิปนี้ให้ แบบยาวๆอีกจักหนึ่ง หน่อยหนึ่งครับ นี่ลงทุนกุยหาไงเนอะนี่ สู้จะนับนะมาน มาดูครับมาชมมาชมครับโอ้ยเป็นตะมวนตะมวนมวนมวน โอ้ นี่มันต้องใจรักด้วยนะครับ การทำคลิปนี่โอ้ย ดู การทำงานแบบ เครื่องจักรทำงานแบบเบามากครับ ในสมัยก่อนต้องใช้คนขุดเออ เหนื่อยนะ มันลุงมาโรยมาจำบานเออจีเมียลังหอยตลุม มันรุ่งมาโรย เนี่ยแมคโครจะกี่ฮาวกอกงานสมัยไปเดิมนะ สมัยก่อนในแมคโครนี้เขาเรียกกอกงานโว้ โมมาคันเยอะเดินตามเลยมาเดินตามดูเออ แต่เมื่อกี้จีสระ สมัยก่อนนี่เขาเรียกแมคโครว่ากอกงานนี่ นี่จากกิสนอแนวเธอกามดิ้งเนื้อท่า โอ้สมัยก็เราหาจีมเตือนดอนเจตี รถแมคโครนู่นแต่สีเหลือง เออโมเจก็เดินตามเกิดผูกนะบัด อันนี้ทำสมัยนี้วิวัฒนาการมันพัฒนาไปไกลก็เลย คนไม่ค่อย สนใจเดินตาม มันเดินตามแต่ช่องผมเนี่ยช่อง YouTube ผมเนี่ยชอบเดินตามเอออ๋อนะ รถแมคโครโมจิบิบตีอบันตัวท้ายกี้นะ เมนโอยตีบันตัวท้ายกี้ อืม ได้ดีใจถ้ารถแมคโครมาจะได้ไปถ่ายคลิปลงครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ จิ้น หลายแนวครับสำหรับคนบ้านนอกบ้านนาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะสู้กับความร้อนมานานแล้วครับนี่โอ้ย อุตส่าห์นั่งถ่ายเลยโอ้กระเดามากเลยครับร้อนมากครับ ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับเดี๋ยวมาดูคันนี้เต็มก่อนก็จะลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ มาดูครับ โอ้ขับนิ่มมากเลยครับ นิ่มๆครับแบบเนียนๆครับได้ปริมาณครับกล่องนะครับ ฟืดฟาด นี่ ครับบาๆครับดึงมาหาตัวแล้วก็จก แล้วก็ดูครับดูเมื่อกี้พักเมนไปเยอะเหนื่อยคอแห้งจังเลย เดี๋ยวดูคันนี้เต็มก็จะ ทำการลากันเลยนะครับโอ้ยร้อนมากเลย กระเดามากเลย มันคันสีม่วงก็จอดรอคิวก่อนโอ้มาถึงเร็วเถอะ เจ๋วมากเลย คันสีม่วงจอดรอก่อน มึงจะเกิดเลย เดี๋ยวเจาะจะเต็มแล้ว โอ้ยมันร้อนจังเลย ดู อาจารย์นิกเนาะเมื่อเราจะถึงคิวเนาะอาจารย์นิกเดินวนเลยเออที่ให้สัญญาณอีกแล้วไปแล้วครับ ดูการขึ้นนิดหนึ่ง ต้อง จับเปิดๆก่อนโอ้หกล้อนี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความแรงนะ ไอ้ส่วนตกแต่งในภายนอกนี่ต่างหาก เรื่องความแรงนี่ต้องยกให้เขาเลยนี่ ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอ้ยร้อนมากเลย เถ้าแกลงแล้วจะไปต่อแล้วอ๋อ เถ้าแกมาโชว์ ถ้าเป็นกระบี่ก็กระบี่มา แบบ ให้ ได้เห็นว่า มาทำงานอย่างนี้นะ ก็จัดไปครับ สำหรับ นะครับเห็นไหมครับเถ้าแก่ ก็มาแบบ ลองให้ดูว่าเขามาทำงานจริงๆครับ ตอนนี้ก็ จะไปแล้วให้สัญญาณแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับที่ตามรับชมครับสำหรับช่องผมครับ ก็เถ้าแก่ก็ดันขึ้นแล้วครับตอนนี้ โอ้โห วันนี้วาสนาดีเด้ได้เห็นเถ้าแก่มาขับโชว์ให้ดู ขอบคุณครับผม ไปแล้วครับ เปลี่ยนทางก่อน โอ้เห็นแต่อย่างนี้ไม่ธรรมดาเนอะนี่ อ๋อนุเครื่องโอ้ยจรอมจะนับล้ออาจารย์เอก ทีนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ตามมารับชมแล้วก็กำลังจะเข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจคนที่ติดตามด้วยนะครับผม ขอให้ ติดตามผม เรื่อยๆนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝาก เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยววันหลังจะมา ลงคลิปต่อครับผม บ๊ายบาย ร้อนมากครับวันนี้ขอบคุณครับ